หัวใจสบายใจดีไหมคะ
เราจะสบายใจดี
งอนอยู่
เห็นง้อหนักมาก
ครับจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกเราก็ ไปเที่ยวมา
เออ
เท่านั้นแหละ
แล้วเขางอนเราเรื่องอะไรทำไมต้องง้อเลย
อ่ามันมีเหตุการณ์ครับแต่แต่สามารถไม่สามารถพูดได้ครับแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับผมก็
ไปเลสาวหรือยังไงคะ
ว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เลสาวนี่ตายเลยครับอันนั้นคอขาดครับผมไม่มีอะไรไม่มีอะไร
และและ
ก็น่าจะประมาณนั้นครับเพราะแต่ว่าพอดีเราเพิ่งรู้ว่ากองละครเขายกไงเขา cancel เราก็จองตั๋วเลยไม่ได้บอกก่อนอะไรเงี้ยเขาก็เฮ้ยทำไมไม่บอกก่อนไม่ชวนอะไรเงี้ยก็เป็นธรรมดาครับผมก็ไม่มีอะไร
แต่ตอนนี้หายงอนหรือยังถ้าจัดหนักขนาดนี้
ครับ หวังว่าคงหายนะครับ
หลายวันแล้วนะ
หวังว่าคงหายหวังว่าน่าจะหายแล้วล่ะครับก็ก็สบายใจขึ้นแล้ว
คนเรามองว่าครั้งต่อไปถ้างอต้องปิดรัชดาลัยแล้วล่ะ
โอ้โห เล่นใหญ่ขนาดนี้ ครับก็ เราก็อย่างที่บอกครับก็ ทำทุกอย่างที่เต็มที่กับคนนี้ครับผม